สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชภร channel จ้า บ่ได้ไลฟ์หลายมื้อละจ้าบ่ได้ให้เบิ่งของหลายมื้อละ ยายพรคาแต่ยากขายอันยำนะอยู่หน้าบ้าน ขายยำลูกชิ้น ยำหมูยอ ยำทะเลรวมมิตร ยำปลาหมึก ยำกุ้ง ขายดีหลายพี่น้องเอ้ยเลยบ่ได้มาไลฟ์ให้เบิ่ง ปิดร้านแล้วล่ะก็เลยสิมาไลฟ์ให้เบิ่ง ไลฟ์สินค้าให้เบิ่ง ให้ดูสินค้าจ้า เบิ่งสินค้าไปเรื่อยๆ ยายพรบ่ได้ลง YouTube โดนละ จะเอาไปลง YouTube สินค้าน่ารักน่ารักของเล่นเด็กน้อยจ้ะ ของเล่นเด็กๆ สิพาย่างเบิ่งสินค้า เดินดูสินค้าดอกไม้สวยๆ ใช้ในงานพิธีต่างๆ ดอกไม้งามแฮง ใส่ในงานพิธีต่างๆ สวยแฮงสวยมากเลย อันนี้คือโซนของเล่นเด้อจ้ะ โซนของเล่น ช่องรัชภร channel ร้านโอเคช็อป ขายสินค้าทุกอย่างทุกราคา บ่แม่นสินค้าทุกอย่างยี่สิบเด้อจ้ะ สินค้าทุกอย่างทุกราคาจ้า โซนของเล่นจ้ะ พามาเบิ่งอยู่ในโซนของเล่น โซนของเล่น ดอกไม้ก็สวยสวย ปิดร้านแล้วก็เลยมาถ่ายวิดีโอ ไปลงคลิป YouTube คิดฮอดลูกค้าอยู่เด้อจ้า แต่ว่ายายพรค้าขายหลายอย่าง <laughs> กลางวันมาก็ขายยำ ก็เลยบ่ได้อั่น ลงสินค้ามาใหม่ใหม่ให้เบิ่ง สินค้ามาใหม่ๆจ้า ก็ไปเอาเข้ามาอยู่เรื่อยจ้ะ อาทิตย์ละสองเทื่อ มื้อใดยายพรไปเอาของก็ปิดร้านยำเด้อจ้ะ บ่ได้ บ่ได้ขายยำมื้อใดไปซื้อ ไปซื้อของ อยู่โซนของเล่นจ้า จะพาไปเบิ่งของใช้บัดนี้ ของใช้ก็หลายหลายมาใหม่จ้า ป๊อกกี้ จะให้เดินดู จะย่างพาเบิ่งเรื่อยๆจ้ะ อันนี้กระปุกอเนกประสงค์น้อยใหญ่ เล็กใหญ่จ้า อเนกประสงค์ เบิ่งทันบ่ล่ะ กล่องใหม่สวยๆ สวยมากเลยกล่องใหม่ ซื้อกล่องใหม่พี่น้อง สวยๆ เห็นบ่ กล้องใหม่สวยมากเลยจ้า สินค้าก็หลายๆจ้ะ สินค้าร้านโอ โอเคช็อป ขายสินค้าทุกอย่างทุกราคา ช่องรัชภร channel จ้า มาไลฟ์ให้เบิ่งคิดฮอดลูกค้าจ้ะ พัดลมก็มีเด้อจ้ะ สิผู้ใดสิซื้อใส่เซียมซี สามร้อยเก้าสิบห้าบาท เดี๋ยวนี้อิหยังก็ขึ้น ของก็ขึ้น สินค้าบ่ ราคาบ่คือเก่าดอก อันใดก็ได้ แต่กี้ถุงเท้าคู่ละสิบบาท เดี๋ยวนี้คู่ละซาวพี่น้องเอ้ย มันขึ้นต่อครึ่งต่อครึ่ง ตามสภาพตามเศรษฐกิจไปล่ะเนาะ กิ๊บเก่าสวยๆจ้า อันนี้ใส่ในงาน สวยแฮง ใส่ในงาน อันนี้ก็สวยสวยจ้ะ ใส่ไปงาน ใส่ไปงาน เห็นบ่ ใส่ไปงาน ผู้หญิงเราก็รักสวยรักงามเนาะ มีแต่งามๆพี่น้อง รักสวยรักงาม สีนี้ก็สวย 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 มีแต่สีสวยๆ สีนี้ก็สวย หวานแหวว สีนี้ก็สวยจ้า สีนี้ก็สวยคือกัน สิให้เบิ่งหลายๆสี โอ้ มีแต่อันงามๆ สีนี้ก็สวยจ้า สีอิหยังนี่ โอ้ บ่รู้ชื่อมัน สีนี้ก็สวยจ้า โอ้ สีแดงๆนี่ก็สวย มีแต่สีสวยๆ บ่ได้เอาออกไปปัด มีแต่สีสวยๆ สิเอาไปใส่อยู่จักอัน สีม่วง นี่สีสวยบ่นี่ก็สวยคือกัน อันนี้ก็สวยคือกัน <coughs> มีแต่ตัวสวยๆ อันนี้ก็สวย อันนี้ล่ะ อันนี้ก็สวยคือกัน นี่ก็สวย นี่ก็สวย กันสวยๆ สวยๆงามๆทั้งนั้นเลย สวยๆ สีแดงนี่ก็สวย สีนี้ก็สวย แต่สวย นี่ก็สวย อันนี้ก็สวย แต่สวยๆ อันนี้ก็สวยอยู่เด้อผู้ใดผมยาว อันนี้ธรรมดา ผู้ใดผมยาว อันสวยๆ สวยมากเลยจ้า อันนี้กลัวผมเล็กน้อยตกตะตะเลาะเล็กๆอยู่ สวย มาโซนของซ้ายตอนนี้ โซนของซ้าย ใจดูไปเรื่อยๆ ของใช้ มาโชว์คน gift shop กระเป๋า gift shop สวยงามแฮงกล่องตัวนี้ อันนี้โซน gift shop gift shop โบปักผม โบเด็กน้อยนักเรียน สวยๆทั้งนั้นเลย ตัวนี้ก็สวยอยู่ตัวนี้ เพชร ผมยาวเด็กๆ ผมปลอม อันนี้เครื่องใช้ในครัวเรือน ทัพพีตะหลิว ที่กรอง ที่ตะกรอง ที่ตะแกรง อันนี้กาว กาวใส่ สินค้าเยอะแยะ อันนี้ของใส่ ของใช้ในครัวเรือน ของใช้ในครัวเรือนตัวนี้ของแม่ค้า ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟ คลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้ะ